เอาแม่ bye bye หน่อย bye bye หน่อย
สวัสดีค่ะ Thai Share Story Channel นะคะ วันนี้ให้เดากันว่าเรามาอยู่กันที่ไหนเอ่ย วันนี้เราอยู่ที่ซีคอนศรีนครินทร์นะคะ วันนี้เราจะมาติดตามงานของงานคอนเสิร์ตของน้องไรอันกาดบัณฑิตนะคะ เพื่อนๆน้องไรอันเนี่ยจะขึ้นคอนเสิร์ตประมาณ4 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเก็บภาพ บรรยากาศ ก่อนที่จะน้องไรอันจะขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ มันจะเป็นงานของโตโยต้านะคะ นี่เลย นี่ งานเขาก็จะมีเหมือนมีเกมให้เล่นด้วย เขาจะแจกพาสปอร์ตเป็นใบ แล้วก็ให้เราอะเล่นเกม เป็นจุดๆไปประมาณ 5 จุดอะค่ะ นี่เราก็ได้มาเหมือนกัน นี่จะเป็นใบพาสปอร์ตนี้เลย นี่เลยค่ะ นี่ก็จะมีไปให้เราแบบว่าไปเช็คอินตามจุดต่างๆอะค่ะ ถ้าเกิดเช็คอินได้ครบเนี่ยก็จะได้แบบ ได้กาแฟได้ของแจกอะไรเงี้ยค่ะ ลองมาเล่นกันได้นะคะ นี่ใครที่อยู่ในงานของโตโยต้านะคะซีคอนศรีนครินทร์ชั้น G นะคะเพื่อนๆ ลองแวะเข้ามาเล่นกันดูนะคะ
มีสองอันอะไรเอ่ย
นี่งานก็จะเป็นจุดๆเลย
ใครรู้บ้างมีอะไร
แต่น้องไรอันจะขึ้นคอนเสิร์ต
ลูกระนาดหรือ
ตรงนู้นเลยค่ะ
ทางขรุขระเวลาขับรถมันก็จะสั่นสะเทือนรถอาจจะเสียหลักฉลับต่างๆนะครับ
ตรงนั้นเลยแต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้น น้องไรอันจะขึ้นประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ
หรือสังเกตอีกอันนึงเวลาเราขับอยู่ในช่องจราจร
นี่เลย จะเป็นงานของโตโยต้า
สองอันนะครับสองอันนะครับสองอันนะครับแม่มันเป็นสองหรือสามอันได้
นี่จะมี 5 จุด
อันสามได้ให้อันสามได้ให้สามอันก็ได้ให้นะให้นะสามอันได้สามอันได้
นี่ บริเวณรอบงานนะคะ
อันเดียวไม่ได้ อันเดียวมันเริ่มเพิ่มใหญ่กว่า เราเอาทีๆเราทีๆหลาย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 คลื่นหลายลูกระนาดมันเป็นคลื่นนี้ใช่ไหมเวลาขับตามก็ อย่างเงี้ยมันก็จะเสียหลักใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นอันเดียวอ่ะรถมันจะกระโดดกระแทกลอยอาจจะเสียหลักมันคนละอันกันนะครับ อันนี้มันจะ กระโดดมากกว่าโอเค ผิวทางขรุขระ
FC ก็จะอยู่บริเวณนี้กันหมดเลยค่ะ
ป้ายต่อไป ป้ายกำหนดไม่เกิน 21 อันนี้อะไรอายุหรืออะไรอายุครับ น้ำหนักนะน้ำหนักคิดเป็นตันนะครับ มันจะเกี่ยวกับพวกรถบรรทุกต่างๆ เพราะว่ามันจะมีผลต่อถนนหรือสะพานที่รถข้ามไปอาจจะเส สียหายอย่างเช่นถนนที่ไม่ได้เทคอนกรีตหรือคอนกรีตไม่ดีถนนในบ้านอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นยางมะตอยใช่ไหมครับพวกนี้ก็จะไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักของรถยนต์ได้ก็ต้องไม่ให้รถ
นี่
ไปไม่ให้รถเสียหายไม่เกิน 21 ตันนะครับประมาณนี้นะครับ
นี่ตามจุดต่างๆเลยเข้ามาเช็คอินให้ได้ 5 จุด
ไม่ หนักนะ มีใครมีโตหรือยังมีใคร
ก็มีความยากเหมือนกัน <laughs> เราก็ยังเล่นไม่ได้เลย
มีใครมีไหม
นี่
อาจารย์รู้แล้วจะรู้แล้วเหมือนกัน ไปต่อไป สนุกสนานนะครับท่านผ่านไปผ่านมานะครับแวะเข้ามาได้นะครับรับรางวัลกันได้เลยนะครับ
เขาก็จะเป็นคล้ายๆกับ เกมที่เกี่ยวกับ
ป้าย
กฎกติกาการขับรถนะคะ
ห้าม กลับรถ ผู้ใหญ่เราชอบเรียกห้ามยูเทิร์นห้ามยูเทิร์นแม่บอกว่าเหลืออันเดียวแล้วโอ้โหเหลืออันเดียวแล้ว ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันจิ้มช่วยกันจิ้ม
ต้องลองเล่นดู
เดี๋ยวขอดูบอร์ดหน่อยนะครับ
นี่บรรยากาศในงานก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
มาแล้ว ให้บอร์ด นะ เมื่อกี้นะครับล่าสุดนี่ก็คือป้ายห้ามกลับรถนะครับห้ามกลับรถ ห้ามกลับรถแม่ตรวจเช็คของตัวเองอีกทีนะเผื่อลืมเผื่อ
นี่จะเป็นเมืองจราจรจำลอง
บอร์ดไม่ ต่างๆนะครับก็จะมีห้าม
เด็กๆชอบเยอะเลยค่ะ
รถยนต์ผ่านหลีกข้ามโรงเรียนระวังเด็กป้ายแนะนำโรงพยาบาล สำหรับผู้พิการห้ามรถยนต์ทุกชนิดป้ายจราข้างหน้ามีไฟจราจรห้ามถูกหักน้ำหนักไม่เกิน 21 ตันและห้ามกลับรถนั่นเองนะครับโอเคตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะมีใครมีไหม รู้เรื่องรู้เรื่อง มีเรื่อง มีแถมแก้วมาเองป้ายต่อไป ป้ายต่อไปดูนะครับป้ายต่อไปเราดูซิเป็นป้ายอะไร ติงติงติงเป็นป้ายเตือนเป็นป้ายเตือนนะครับเตือนว่าข้างหน้า
นี่ก็จะเป็น ฐานเมืองจราจรจำลอง
มี วงเวียนนะครับมีวงเวียนข้างหน้ามีวงเวียนแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในถนนเส้นรองนะครับ
ก็จะมีกติการ่วมสนุกนะคะ ส่วนมากก็จะเห็นเด็กๆเล่นกัน
ก็จะเป็นวงเวียน เวลาเราเข้าวงเวียน อันดับแรกคือเราจะต้องให้รถในวงเวียนไปก่อนนะ ไม่ใช่ขับมาข้างหน้าแล้วก็ปาดเข้าเลย และต้องเข้าแบบไหน เราจะต้องเข้าทางซ้ายเสมอนะครับ เข้าไปทางซ้าย เข้ามาใช่ไหมปึ๊บดูว่ารถในวงเวียนมีไหม ถ้ามีให้เข้าไปก่อน ให้เข้าไปแล้วเราค่อยตามเข้าไปแบบนี้ ถ้าบ้านเราอยู่ฝั่งนี้ก็ ไปซ้ายแล้วออกไปซ้ายไปเลย ถ้าบ้านเราอยู่ทางตรงก็แค่วนไป แต่ถ้าบ้านเราอยู่ฝั่งนี้ตัดเลยแบบนี้ไม่ได้นะครับผู้ขี่ต้องขับวงเวียนแล้วออกไปนะครับ ไม่มีอะไรคนในวงเวียนนะ ก็จะดูแล้วว่าเราจะเดินทางออกมาซ้ายตรงก็ดูก่อนนะครับว่าดูป้ายว่าเราจะไปทางไหนดีนะอันนี้คือป้ายเตือนนะครับว่าข้างหน้ามีวงเวียนข้างหน้านะครับโอเค ติ๊กแล้วนะติ๊กแล้วนะป้ายต่อไปครับผมไปดูกัน ติ๊ง หยุดตรวจ หยุดตรวจ ใครที่นี่หยุดตรวจ หยุดตรวจได้นะครับเป็นเครื่องหมายคำว่าหยุดตรวจเลยก็ได้นะหยุดตรวจเลยก็ได้
นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่เขาให้มาร่วมเล่นเกม
มันที่นี่แบบนี้ โชคดีไหมเวลาเจอตำรวจ จริงๆแล้วถือว่าดีนะครับให้ที่เขาได้ปฏิบัติหน้าที่ครับคือการที่ตำรวจเขาตรวจเนี่ยเราจะได้ตรวจเช็คคุณภาพของผู้ขับขี่คัดกรองคนที่ไม่มีคุณค่าออกเช่นคนเมาคนอ้วกคน
นี่ค่ะ ส่วนบริเวณตรงนั้นก็จะเป็น มุมที่น้องไรอันจะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้ FC ก็ มา นั่งรอกัน พึบพับเลยค่ะ
เสพสารเสพติดอันนี้เอาออกจากถนนที่เราร่วมทางคนที่ไม่มีความสามารถในการขับขี่ไม่มีใบขับขี่ก็ อ๋อมีคนมีโกนหนึ่งอันแล้วโอ้ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่วิ่งก่อนเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้เสียใจยังเลยคนอื่นไม่ได้เลยทำไมคนนี้ได้ก่อนอ่ะ นี่นะครับหยุดตรวจนะครับเป็นป้ายบังคับหยุดตรวจให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เขานะครับแล้วก็จะปลอดภัยคัดแยกคนไม่ดีออกไปจากถนนของเรานะครับ มีบิงโกแล้วหนึ่งคนมีบิงโกแล้วหนึ่งคนนะ แจกอีกไหมเอาอีกนะเอาอีกนะไหนๆก็มาแล้วไปป้ายต่อไปไปป้ายต่อไป มีเสียงกรี๊ดมีเสียงกรี๊ดอ๋อมีบิงโกหนึ่งมีสองมีสาม มีสามแล้วมีสามแล้วสี่แล้วสี่แล้ว
นี่ ตอนนี้
โอ้โหแม่
บนเวทีก็จะมีการ
สี่แล้ว ใช่ไหมห้าแล้ว
เล่นเกมของโตโยต้าค่ะ
เป็นป้ายแนะนำไป
นี่ อยู่ตรงไหนอะ
สนามบินเอาง่ายๆเลยเอาชัดเจนเลยไม่ต้องท่าอากาศยานอะไรหรอกแม่ฟังไม่รู้เรื่องจะไปสนามบินแค่นั้นแหละจะสนามบินไหนก็ดูเอาแล้วกัน
ที่นั่งเราอยู่ตรงไหน
นะครับถ้าอยู่ในช่องนี้มันจะไปสนามบินได้นั่นแหละคือป้ายแนะนำสถานที่นะครับว่าจะไปสนามบินนั่นเองง่ายๆเลยเอาฟังง่ายๆเลย โอ้ได้หลายคนแล้วได้หลายคนแล้วโอ้ วันนี้แจกจุกๆเลยแจกจุกๆเลย ของรางวัลเยอะแยะเลย แล้วใครอยากได้อีกไหมยังพอไหมยังพออีกไหม ยังเอาอีกนะเอาอีกนะเอาอีกนะไหนๆก็รอพี่ไรอันแล้วเอาอีกหน่อยสักหน่อยเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อยไปป้ายต่อไป
นี่
โอ้เป็นป้ายสี่เหลี่ยมแบบนี้คือป้ายเตือนป้ายเตือนเตือนใครมีจะขวาจะซ้าย
นี้
ดูด้วยนะขวาหรือซ้ายดูด้วยนะ
FC ของเรา มาจากจังหวัดเชียงใหม่
อันนี้คือ
สวัสดีค่ะเจ๊โจ
ป้าย มี
นี่ FC จากเหนือ
พูดง่ายๆคือเอาภาษาชาวบ้านเลยก็คือข้างหน้าถนนเส้นนี้
ว้าวสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างเนอะ
มีการซ่อมทางให้เบี่ยงไปทางขวา
เป็นไงบ้างเนอะม่วนไหม ม่วนตอนนี้ร
เอาง่ายๆเลยอาจจะเป็นถนนหรือจะเป็นสะพานก็แล้วแต่
อดู ไรอันกาดบัณฑิตอยู่นะคะ
เวลาผ่านตรงนั้นก็คือให้เบี่ยงไปทางขวาสีมันออกส้มๆแสดงว่ามันเข้มกว่าสีเหลืองฉะนั้นว่า
ให้กำลังใจเต็มที่เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามารอชมนี่ อู้เหนือหน่อยเจ้า
เมื่อเข้มกว่าสีเหลืองก็ต้อง เพิ่มความระมัดระวังมากกว่าปกตินั่นเองนะครับโอเคป้ายเตือนทางเบี่ยงด้านขวา
เชิญชวนให้คนมาดูคอนเสิร์ตไรอัน ภาษาเหนือ จ้าแล้วก็ขอให้ม่วนๆนักๆเจ้านี่นี่นี่ FC ชาวเหนือ
ข้างหน้าก็ต้องดูด้วยนะบางครั้งก็อาจจะไปขวาจะไปซ้ายก็ต้องดูตามลักษณะของป้ายนั้นๆด้วยนะครับมีใครบิงอีกไหมมีใครบิงอีกไหม
นี่ ตอนนี้ข้างบนก็จะมีแบบ เล่นเกม
ของรางวัลเริ่มแจกแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ช่วงเล่นเกมรอคอนเสิร์ตน้องไรอันกาจบัณฑิตนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะ
เริ่มมาแล้ว ป้าย
รับรอง
อันนี้คือป้ายเตือนนะครับว่าข้างหน้านะครับอาจจะมีการซ่อมแซมก่อสร้างหรือว่าตัดสะพาน
วันนี้สนุกแน่เลย เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศ คอนเสิร์ตน้องไรอันมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ
ป้ายเตือนเช่นเดิมป้ายเตือนเช่น
ไทยแชร์สตอรี่ Channel นะคะ เขาบอก เสียง FC เสียงไรอันดัง ไหนอะไรอันอยู่ไหนอ่ะ อุ้ยนู่นไง
เขามาตรงนี้เปล่านี่ถ้าเขาหันกล้องไปทางไหนก็มาทางนั้นล่ะ
โหไรอันมาทางนู้น
โตโยต้าถนนสีขาว
มองไม่เห็น ทางนู้น ไม่เห็นไง
มาทางนั้นแหละเพราะใกล้จะขึ้นแล้วไงอีก10 นาที
ออกไปไม่ได้ละ ไทยแชร์สตอรี่ Channel นะคะ
โตโยต้า
นู่นไลอันอยู่ทางนู้นว่ะ
ชีวิตขับเร็ว
โชคดีเนี่ยเขาเอาเก้าอี้มาเสริมให้รู้สึกได้นั่งไม่งั้นไม่มี ไม่ได้ ขนาดอยู่ตรงข้ามเองนะมาแต่เที่ยง เขามาตั้งแต่10 โมง เรามาเที่ยง
วัยรุ่นอายุยังไม่ถึง 30หน่อยแล้ว ขอเสียงคนโสด จริงหรือเปล่า จริงนะแม่ อะไร อะไรนะคะ โอเคตามนั้นหนูพูดออกไมค์ไม่ได้ แต่ถ้าใครอยู่ด้านหน้าน่าจะได้ยิน สวัสดีคนโสดนะคะ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนนะคะ เข้าสู่ในช่วงเวลาที่หลาย ๆ คนลอยคอ ที่จะได้พับกบ ดีมาก แสดงว่าเราอยู่ในวัยเจนเดียวกันนะคะน้องไรอันมาแล้ว
อ๋อมีช่องเดี๋ยวบอกให้ค่ะ มีช่อง
ทุกคนพร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมค่ะ
มากันตั้งแต่กี่โมงเอ่ย มางานอะไรเอ่ย งานอะไรนะ อะไรนะ ขับรถที่ดีต้องรถอะไรนะ อยากซื้อรถคันใหม่ซื้อรถอะไรนะ อยากให้ไลอันมาบ่อยๆ ใช้รถอะไรนะ ปรบมือให้กับตัวเองโลด เกี่ยวกล่าวรักทุกคนที่สุดในโลก แล้วก็วันนี้นะคะ หลังจากจบกิจกรรมเนี่ยทุกคนใครที่ยังไม่ได้ของที่ระลึกนะ เผื่อว่าใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ สามารถเข้าไปลงทะเบียนด้านหน้างานร่วมกิจกรรมทั้ง 5 โซนนะคะ เราจะมีของที่ระลึกมอบให้กับทุกท่านที่เข้ามาร่วมงานกับเราด้วยกับ White Road City เมืองคนขับรถดีกับโตโยต้าถนนสีขาวจ้ะเข้าไปลงทะเบียนเสร็จแล้วได้รับใบพาสปอร์ตนะจ๊ะพี่จ๋าพี่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋ารับเสร็จแล้วเนี่ยมีจุดกิจกรรมนะคะทั้งหมด 5 โซน สะสมตราประทับให้ครบทั้ง 5 ดวง แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขับรถดีด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วนำใบนี้ไปแลกรับเครื่องดื่มได้ที่ Together Coffee ของเรานะคะ เป็นรถคล้ายๆ food truck อยู่ทางด้านนี้เลยแลกเครื่องดื่มได้คนละ 1 แก้ว 1 เมนูนะจ๊ะ แล้วก็ยังมีนะคะปลอกหุ้มสายเข็มขัดนิรภัยสกุชชี่รูปพี่มิลกี้เวย์แบบนี้แจกให้ด้วยนะจ๊ะ โอเคไหมจ๊ะแม่จ๋า พร้อมกันหรือยังล่ะตอนนี้ เช็คความพร้อม หอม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 หอย หอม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 หอย อุ้ยวัยรุ่นหน้าเวทีก็พร้อมมาก ๆ แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะ ปรบมือและกรี๊ดดัง ๆ ให้กับไรอันเกิดบัณฑิต
ฉันรู้ว่าเธอรู้ และฉันก็ดูรู้ มันรู้ว่าเรื่องเราเริ่มไปกันใหญ่ กว่าจะรู้ก็เริ่มหัวใจ ปล่อยให้รักกันได้ยังไง ทั้งที่เธออยู่